ช่วง In-Depth วันนี้นะครับจะไปที่เรื่องราวของการแพทย์นะครับเรื่องของโรคตับนั้นถือได้ว่าเป็นปัญหาการเสียชีวิตของคนไทยในอันดับต้นๆนะครับในการเสียชีวิตแต่ละครั้งนั้นเกิดมาจากการผ่าตัดซึ่งทางการแพทย์ไทยนั้นกำลังค้นคว้าหาข้อมูลในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอยู่ครับแต่จากการศึกษามาอย่างเป็นเวลานานนะครับคนไทยมีการค้นพบครั้งแรกในโลกนะครับพบว่าเส้นเลือดหลอดเลือดแดงเส้นหนึ่งนะครับสามารถที่จะแก้ไขและก็แก้ไขปัญหาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโรคตับได้ติดตามจากรายงานพิเศษ In-Depth ครับ
ตำราวิชาการจากแพทย์ทั่วโลกนับสิบเล่มที่อธิบายองค์ความรู้เกี่ยวกับอวัยวะตับอาจถูกนำกลับมาทบทวนใหม่อีกครั้งเพราะองค์ความรู้ใหม่ของดร.วิชัย เอกทักษิณแพทย์กายวิภาคศาสตร์มหาวิทยาลัย Mahidol ที่สามารถค้นพบคำตอบชิ้นสำคัญว่าเหตุใดผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่ผ่าตัดเปลี่ยนตับเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุโดยยังไม่มีตำราเล่มไหนที่สามารถอธิบายได้ หลอดเลือดแดงโดดคือหลอดเลือดแดงแขนงหนึ่งในตับซึ่งอยู่โดดเดี่ยวไม่เกาะคู่กับหลอดเลือดดำมีขนาดเล็กมากจนไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าวงการแพทย์รู้จักหลอดเลือดชนิดนี้มาแล้วนับสิบสิบปีในฐานะที่มันทำหน้าที่นำเลือดมาเลี้ยงผนังหลอดเลือดดำในตับแต่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันมีความสำคัญอย่างไร นี่คือภาพโครงสร้างเซลล์ตับที่ประกอบไปด้วยหลอดเลือดชนิดต่างๆรวมถึงหลอดเลือดแดงโดดที่มีขนาดเล็กมากจนบางตำราไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่ดร.วิชัย เอกทักษิณใช้เวลาศึกษากว่า ห้า ปีถึงหลอดเลือดชนิดนี้อย่างลึกซึ้งและพบว่าหลอดเลือดแดงชนิดนี้กลับมีรูระบายเล็กๆที่เป็นต้นเหตุนำพาเลือดไหลออกไปนอกตับในขณะทำการผ่าตัดเปลี่ยนตับทำให้ผู้ป่วยเข้าสู่ภาวะเลือดลัดวงจรค่ะ
หลังจากมาเลี้ยงผนังหลอดเลือดดำตับแล้วเนี่ยมันจะมีรูระบายที่มันสามารถปล่อยเลือดที่มาเลี้ยงแล้วนี่เข้าสู่หลอดเลือดดำตับโดยตรงแล้วกลับมาสู่หัวใจ ทางห้องบนขวาได้ได้ทันที เพราะฉะนั้นเลือดที่เข้าไปในตับเนี่ยผ่านหลอดเลือดแดงเนี่ยถ้าผ่านไปทางหลอดเลือดแดงปกติมันก็จะเลี้ยงส่วนต่างๆซึ่งอยู่ในตับแล้วก็ผ่านเข้าไปสู่หลอดเลือดฝอยของตับนั่นคือทิศทางปกติที่มันไปแต่ถ้าผ่านมาทางแขนงที่เป็นหลอดเลือดแดงโดดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันเลี้ยงผนังหลอดเลือดดำตับปุ๊บมันหนีออกนอกตับทันที
องค์ความรู้นี้จึงสามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในผู้ป่วยที่ทำการผ่าตัดเปลี่ยนตับได้นะคะว่าเหตุใดผู้ป่วยบางรายที่มีความผิดปกติในหลอดเลือดแดงแขนงนี้จึงไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หลังจากผ่าตัดเปลี่ยนตับเพียงไม่นาน
การที่ผู้ป่วยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของของคนที่ผ่าตัดเปลี่ยนตับของเขาเนี่ยเวลา ไม่สามารถทนต่อภาวะการบอบช้ำหลังจากผ่าตัดเปลี่ยนตับได้ในสัปดาห์แรกแล้วต้องผ่าตัดเปลี่ยนตับรอบที่สองเนี่ยในหนึ่งสัปดาห์แรกเนี่ยทำไมผู้ป่วยเหล่านี้ถึงมีอาการในสภาพในสภาพที่ทนไม่ได้เราก็พบหลักฐานว่า ตับเหล่านั้นมีหลอดเลือดแดงโดดที่ขยายตัวเต่งกว่าเดิมประมาณ ห้าถึงสิบ เท่านะครับ แล้วมีช่องทางที่ทำให้เลือดมันไหลรั่วลัดวงจรออกไปเยอะมาก เยอะแบบน่าตกใจกลัวทีเดียว เราผมไปที่ไฮเดลเบิร์กเนี่ยเขาให้ผมไปที่นั่นสองอาทิตย์ให้พิสูจน์ให้เขาดู ใช้เวลาประมาณ ห้าวันเราพิสูจน์ให้เขาเจอได้ว่าเป็นนี่คือตัวผู้ร้ายที่ทำให้เกิดการลัดวงจร
เนื่องจากหลอดเลือดแดงโดดมีลักษณะทางกายภาพที่ซับซ้อนและมีความเล็กมาก แพทย์ผู้ค้นพบจึงต้องใช้กระบวนการนำตัวอย่างตับมาทำการเฉือนเป็นแว่นบางๆแบบอนุกรมนับร้อยๆตัวอย่าง แล้วทำการขยายภาพด้วยกล้องจุลทรรศน์เพื่อหาความเปลี่ยนแปลงและกลไกการไหลของเลือดผ่านหลอดเลือดแดงแขนงนี้
ปกติโดยทั่วไปเวลาหมอหมอพาโถหรือพยาธิหมอพยาธิวิทยาเขาทำก็ชิ้นประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสามของชิ้นนี้นะครับ ก็ชิ้นหนึ่งเขาก็อาจจะมองสักจุดหนึ่งถ่ายรูปก็จบแค่นั้นเองแต่วิธีการที่เราทำอยู่เนี่ยตับชิ้นหนึ่งเนี่ยสมมติว่าใหญ่ขนาดทั่วๆไปที่เขาทำกันคือมาชิ้นหัวมือผมอาจจะต้องทำเป็นแผนที่ใหญ่เท่ากับห้องนี่หนึ่งห้องเนี่ย เพื่อจะขยายให้มันใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็หาว่าจุดที่ว่านั้นมันอยู่ที่ตรงไหน
ผลการค้นพบหลอดเลือดแดงโดดของดรวิชัยเอกทักษิณได้รับความสนใจจากแพทย์ต่างชาติเป็นอย่างมากจนได้รับการตีพิมพ์องค์ความรู้ใหม่นี้ในนิตยสารการแพทย์ของสมาคมโรคตับแห่งอเมริกาทำให้เกิดการตื่นตัวในการค้นคว้าวิจัยเพิ่มเติมของแพทย์โรคตับทั่วโลกค่ะ การค้นพบครั้งนี้จึงนับเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การค้นหาวิธีการป้องกันการเสียชีวิตของผู้ป่วยที่ผ่าตัดเปลี่ยนตับ เช่นอาจจะเป็นวิธีการคิดค้นตัวยามาฉีดให้หลอดเลือดชนิดนี้เกิดการตีบตันเป็นต้นซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการศึกษาวิจัยกันต่อไปค่ะ และนี่คือความสามารถของแพทย์ไทยกับการค้นพบครั้งใหม่ที่ทำให้ความหวังในการรักษาชีวิตผู้ป่วยโรคตับทั่วโลกโดยเฉพาะผู้ป่วยในประเทศไทยที่มีสถิติเสียชีวิตด้วยโรคตับสูงที่สุดในโลกเป็นจริงอีกครั้งค่ะ
เป็นการไขปริศนาการเสียชีวิตของคนไทยมากมายนะครับที่หลังจากการเปลี่ยนตับนะครับค้นพบหลอดเลือดแดงในตับแขนงใหม่ตัวนี้น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คนไทยนั้นมีอัตราการเสียชีวิตนั้นน้อยลงครับหมดเวลาของรายการ Techno Focus แล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปติดตามเนื้อหาของเราได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เทคโนโฟกัสเว็บ ดอท คอม นะครับส่วนคำแนะนำเรื่องราวดีๆหรือว่าอยากจะรู้เรื่องไหนนะครับส่งเข้ามาสอบถามได้ครับ เอ พี ไอ อาร์ เอ เค แอท ไอ ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับวันนี้ผมและทีมงานลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ